สวัสดีครับนิสิตทุกคนพบกับผมกับรายวิชา PY หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดจุดหก ซึ่งเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการวัดความดันในของไหลนะครับ สำหรับตัวอย่างของการวัดความดันในของไหลนี้นะฮะในหัวข้อนี้เราจะพูดถึง อุปกรณ์สองตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดันอากาศที่เราเรียกว่า บารอมิเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นบารอมิเตอร์อย่างง่ายนะครับ วิธีการก็คือว่า เราจะมีภาชนะนะครับ อย่างเช่นบีกเกอร์เนี่ยที่ใส่ ของเหลวนะฮะอย่างเช่นปรอทนะครับ เอาไว้ แล้วก็จะมี กระบอกนะฮะ ที่ ปลายปิดด้านหนึ่งนะครับ โดยเอาของเหลวก็คือชนิดเดียวกันกับที่อยู่ในบีกเกอร์นี้ ก็อย่างเช่นถ้าในนี้เป็นปรอทเราก็จะเอาปรอทเนี่ยใส่ในหลอดยาวๆตัวนี้ จากนั้นก็เอาหลอดตัวนี้เนี่ยมาคว่ำนะครับ อยู่ในบีกเกอร์ดังรูปนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า นะฮะ ตรงบริเวณที่ติดกับอากาศนะครับนะฮะ ทั้งสองด้านตรงนี้นะครับ มันจะมี ความดันอากาศกดลงมาครับนะเพราะมันสัมผัสกับอากาศอยู่ เพราะนั้นอากาศก็จะกดลงมานะครับ แล้วก็มันก็จะส่งผลให้มีความดันเกิดขึ้นนะฮะ ภายในท่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ณตำแหน่ง ที่เราพิจารณานะครับที่ระดับเดียวกับผิวตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะพบว่า เหนือตำแหน่งนี้ขึ้นไปมันจะมีลำของปรอทเนี่ยอยู่สูงขึ้นไปครับ เมื่อระบบอยู่ในสมดุลแล้วนะครับ ก็คือถ้าหยุดนิ่งแล้วเนี่ย นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ภายใน ท่อยาวตัวนี้เนี่ย จะมีลำปรอทที่มีความสูงเกิดขึ้น ค่าหนึ่งนะฮะ แล้วมันจะมีช่องว่างครับค่าหนึ่งซึ่งตรงช่องว่างตรงนี้เนี่ยเราสามารถประมาณให้ เป็นอากาศที่ความดันมันน้อยมากๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้มันมีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง เพราะนั้นถ้าเรากำหนดให้ความสูงตรงนี้ของลำปรอทนะครับ คือ h ถ้าพิจารณาตำแหน่ง A นะครับ เราจะพบว่าที่ตำแหน่ง A ตรงนี้เนี่ย กับตำแหน่ง B มันอยู่ที่ระดับเดียวกันครับในของเหลวนะเพราะนี่คือของเหลวที่เรียกว่าปรอทนะครับ เป็นโลหะที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง เพราะฉะนั้น A กับ B เราบอกว่าอยู่ที่ระดับเดียวกันในปรอท ดังนั้นมันจึงมีความดันที่เท่ากันครับ และถ้าเกิดว่าที่ตำแหน่ง B นี้ มันสัมผัสกับอากาศมันจึงมีความดันเท่ากับความดันบรรยากาศ และด้านบนเนี่ยที่บอกไปแล้วว่าอากาศตรงนี้นะครับถ้าเราประมาณให้มันมีความความดันที่น้อยมากๆแล้วเราจะให้มันมีค่าเป็นศูนย์ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากกฎของปัสจากกฎนะครับที่เราพบว่าที่ระดับเดียวกันเนี่ยนะฮะ ในของเหลว ความดัน ที่เกิดขึ้นมันจะมีค่าเท่ากันเพราะนั้นอันนี้คือระดับเดียวกันครับดังนั้น P ที่จุด A กับ P ที่จุด B ก็เลยมีค่าเท่ากัน ลองดู P ที่จุด B ก่อนครับ P ที่จุด B นี้ง่ายหน่อยเพราะว่า P ที่จุดจุด B นี้ก็คือจุดที่มันสัมผัสกับอากาศดังนั้นความดันที่เกิดขึ้น พี บี ก็เลยกลายเป็นความดันบรรยากาศไปโดยปริยาย ส่วน P ที่จุด A นั้นหากเรามองขึ้นไปนะครับว่ามีอะไรกดมันลงมาบ้างเพราะความดันนั้นมันก็คือ เป็นแรงที่กดลงบนพื้นที่หน้าตัดที่รองรับแรงดังกล่าวเพราะนั้นถ้าเรามองขึ้นไปว่ามีอะไรกดลงไปที่จุด A ตรงนี้บ้างอันดับแรกนะครับเราจะเห็นว่า มันมีประหลอดครับลำประหลอดที่มีความสูง h นะฮะ เพราะนั้นความดันเนื่องจากลำประหลอดที่สูง h ตัวนี้ก็คือเขียนได้เป็น rho ของประหลอดคูณด้วย จี เอช ครับเพราะนั้นพจน์นี้แทนถึงความดันที่มาจากน้ำหนักของประหลอดนะที่กดลงมาจุด A ด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นอากาศซึ่ง มันมีความดันนะครับแต่ในที่นี้ปกติถ้าความดันมันน้อยมากๆนะครับเราสามารถประมาณให้มันเป็นศูนย์เพราะนั้นเลขศูนย์ตัวนี้หมายถึงว่าเหนือลำประหลอดอีกทีเนี่ยมันมี ความดันอยู่ด้านบนนะแต่ในที่นี้บังเอิญว่าเรากำหนดให้มันเป็นศูนย์เพราะนั้นก็เลยเป็นศูนย์ไป เพราะฉะนั้นความดันเหนือจุด A ก็เลยประกอบด้วยความดันทั้งหมดที่อยู่จากด้านบนครับก็คือความดัน P ตรงนี้มีค่าเป็นศูนย์และความดันที่มาจากน้ำหนักของประหลอดคือ rho จี เอช นั่นเอง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจับเทอมสมัยเราก็จะได้ว่าความสูง h ของลำประหลอดนะฮะก็จะมีค่าเท่ากับ พี ศูนย์ ส่วน rho ของประหลอดแล้วก็ G ลองแทนค่าดูครับอย่างเช่นความดันบรรยากาศนั้นคือประมาณ สิบกำลังห้าปาสคาล ความหนาแน่นของประหลอดนั้นคือ สิบสามจุดหก คูณ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่า G นะครับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง จะได้ค่า h ออกมา ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตรหรือว่า เจ็ดสิบหก เซนติเมตรหรือ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับ ความหมายคืออะไรครับหมายความว่าถ้าเราใช้ประหลอด ซึ่งเป็นโลหะนะครับมีความหนัก มาทำบารอมิเตอร์อย่างง่ายตัวนี้นะครับ ความดันบรรยากาศ หนึ่งความดันบรรยากาศนะฮะประมาณ สิบกำลังห้าปาสคาลตัวนี้เนี่ย จะมีผลทำให้ลำประหลอดในหลอดนี้ขึ้นไปได้ เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรครับ นะเพราะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ในการวัดความดันได้เพราะว่าเกิด พี ศูนย์ ในวันใดมีค่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับมันจะส่งผลทำให้ ความสูงของลำประหลอดนี้เปลี่ยนไปจาก เดิมด้วยนะ นั้นถ้าเราอ่านความสูงตรงนี้เราก็จะสามารถบอกได้ทันทีเลยว่า ความดันบรรยากาศนั้นมันมากกว่าหรือน้อยกว่า ปกตินะเพราะนั้นอันนี้ก็คือวิธีการในการ วัด ความดันอากาศนะครับโดยดูจากความสูงของ ประหลอดนั่นเอง ถ้าเราใช้วัสดุอื่นนะครับอย่างเช่นน้ำนะฮะซึ่งเบากว่าประหลอด สิบสามจุดหก เท่านะครับเราต้องใช้ท่อที่ยาวมากๆนะเพราะว่าความดันบรรยากาศเนี่ยมันจะดันน้ำให้ขึ้นไปได้สูง กว่าลำประหลอดเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับของอุปกรณ์ที่ เอ่อเรียกว่าบารอมิเตอร์ซึ่งใช้ในการวัดความดันอากาศ เรามาดูอีกตัวครับ อันนี้จะใช้วัดความดันของแก๊สในภาชนะนะครับที่เราเรียกว่า ท่อมานอมิเตอร์ปลายเปิด วิธีการก็คือว่าถ้าเรามีก๊าซอยู่ในภาชนะนะครับ นะ แล้วก็เราเอามานอมิเตอร์ปลายเปิดหรือหลอดรูปตัว U นั่นแหละครับหลอดรูปตัว U เนี่ยเอาปลายด้านหนึ่งนะฮะไปต่อเข้ากับภาชนะของก๊าซที่มีความดัน P ที่เราต้องการวัดหาค่า ปลายอีกด้านหนึ่งนั้นจะปล่อยเปิดอิสระครับรับกับอากาศเพราะนั้นปลายด้านนี้เนี่ยปลายที่เปิดรับกับอากาศนี้จะมีความดันเป็นเท่าไหร่ มันก็คือจะมีความดันเท่ากับความดันบรรยากาศครับ พี ศูนย์ เพราะมันสัมผัสกับอากาศ นั้นถ้าของเหลวที่เราใช้ในหลอดรูปตัว U ตัวนี้เนี่ยมีความหนาแน่นโรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าความดัน P ตรงนี้นะครับมันก็จะ ดันนะฮะทำให้ลำประหลอดนะฮะ ตัวนี้มีความสูง H เมื่อเทียบกับผิว ของของเหลวที่อีกด้านหนึ่งนะครับดังรูป นอกจากตรงนี้ เช่นเดิมครับเราเลือกจุด A นะครับกับจุด B ที่อยู่ที่ระดับเดียวกันนะในของเหลวเดียวกันเพราะนั้น A นี้ยังอยู่ในถามว่ายังอยู่ในของเหลวนี้ไหมอยู่ครับ B ล่ะ B ก็อยู่ในของเหลวเพราะนั้นอยู่ในระดับเดียวกันแปลว่า ความดันที่จุด A กับความดันที่จุด B นั้นมีค่าเท่ากันนะที่จุด A นั้นถามว่าความดันมีค่าเป็นเท่าไหร่ความดันเท่ากับ P ครับเพราะมันสัมผัสกับแก๊สในภาชนะที่เราต้องการวัดเพราะนั้น พี เอ ก็คือ P นั่นเอง ส่วน P ที่จุด B นั้นมองขึ้นไปครับว่ามีอะไรกดมันบ้างมันมีความดันบรรยากาศครับ พี ศูนย์ กดอยู่ และนอกจากนั้นมันมี น้ำหนักจากของเหลวครับที่กดทำให้เกิดความดัน rho G H ขึ้นมา เพราะนั้นนี่คือ เอ่อสิ่งที่ได้นะครับจากการใช้มานอมิเตอร์ ปลายเปิดวัด ความดัน P ตรงนี้นะครับเป็นความดันของก๊าซที่อยู่ในภาชนะนะฮะ เราเรียก P ตรงนี้ว่าเป็นความดันสมบูรณ์ครับ absolute pressure นะนั้นมันก็จะหาได้จากความสัมพันธ์ P เท่ากับ พี ศูนย์ บวก rho จี เอช นั่นแหละครับนะ แต่ว่าจะเห็นว่าการจะหา P สมบูรณ์นั้นเราต้องรู้ พี ศูนย์ ครับก็คือต้องรู้ความดันบรรยากาศ บางครั้งนะครับเรา จะนิยามใหม่นะครับเป็นความดัน P นะฮะของแก๊สในภาชนะและลบด้วย พี ศูนย์ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าย้ายข้าง พี ศูนย์ มาด้านซ้ายมือตรงนี้จะเห็นว่า P ลบ พี ศูนย์ จะเท่ากับ rho จี เอช นะ ซึ่งเราเรียกตัวนี้ว่าเป็นความดันเกจครับเพราะนั้น P ลบ พี ศูนย์ ก็คือความดันเกจ จะสังเกตว่าความดันเกจนั้นสามารถวัดได้จากการอ่านความสูงของ หลอดที่ปลายด้านนี้โดยตรงนะฮะ โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงถึง พี ศูนย์ นะเพราะนั้นแค่ทำการวัดความสูงตรงนี้คูณกับความหนาแน่นโรและคูณกับค่า G เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าความดันเกจออกมานะ ซึ่งถ้าเรารู้ความดันเกจแล้วเรารู้ความดันบรรยากาศเราก็จะสามารถหาความดันสมบูรณ์ได้นะครับเพราะปกติโดยทั่วไปอุปกรณ์ที่ใช้วัดความดันของแก๊สใน ภาชนะเนี่ย นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดความดันเกจทั้งสิ้นนะเพราะสะดวกครับอ่านแค่ความสูงนะในตัวอย่างมานอมิเตอร์อย่างง่ายนี้นะฮะเราอ่านแค่ความสูงเราก็สามารถบอกได้ทันทีเลยว่า P ลบ พี ศูนย์ นะฮะหรือว่าความดันเกจของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดันของของไหลนะก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ